คะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิ
จะหล่อพระนะครับ แล้วก็จะจุดธูปด้วยนะครับ คุณผู้ชมจะจุดธูปนี้ได้เลขอะไร เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับ ไปดูกันเนาะเพราะว่าการจุดธูปนี้ให้เลขแม่นมากๆนะครับ คุณผู้ชมได้มีแต่สองตัวสามตัวเลยนะครับ ไม่เคยพลาดนะครับห้างวดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตามให้ เอฟ ซี นะครับ งวดนี้คงจะปังๆเหมือนเดิมเนาะอ่ะตามกันอย่ากระพริบตาไปไหนนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบเด้อพระจุดแล้วให้ถูกบ่อยใช่ไหมครับที่นี่
เห็นเห็นของพระอาจารย์เนี่ย ที่ที่ที่ไปที่ไปหล่อที่ที่ที่เทเนี่ยนะ
ครับ
เห็นออกตรงออกตรงทุกรอบเลยนะ
อ๋อ
อย่างที่ร้อยเอ็ดบ้านพลตูมอ่ะ
อ๋อครับ
ได้ห้าได้ห้างวดติดเลย ได้ห้างวดติดเลย
ห้างวดเลย
ได้ห้างวดเนี่ย
อืม
ทุกวันนี้คนคนที่ที่ขอบอกว่า จะมาร่วมสร้างนะมาร่วมสร้างด้วยอย่างเงี้ยมาเทมามาตกแต่งองค์พระให้ให้สวย
ครับ ครับ ส่วนมากเพิ่นจะได้จะถูก
ได้นะได้
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวเที่ยวนี้
หมอหมอลำวีรพล หมอลำวีรพลน่ะ
ครับ
ได้ห้ารอบเนี่ยได้ก็มาตกแต่งองค์พระเทรอบแล้วก็ทำที่นั่งทำอะไร ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะขอไอ้ปั้นปั้น
อืม
ปั้นไอ้พญานาคอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ปั้นพญานาค
อ๋อครับ
ครับก็เลย เนี่ย อย่างคนเมื่อกี้เนี่ย นี่
เพิ่นก็ได้ถูกบ่อยเหมือนกัน
ได้ได้จากกรุงเทพก็ท่านถึงมารู้เอ่อตามมาที่ที่ว่าเทตรงนี้ตามมามามาเป็นเจ้าภาพ
อ๋อ
อ่าร่วม <laughs> ร่วมกับพระอาจารย์อีก
ร่วม เพื่อเพื่อจะขอโชคลาภด้วย
ก็ก็ก็หมายถึงว่าท่านท่านก็แบบว่า
อ๋อ อืม
แบบว่าไอ้คือได้ได้บ่อยนะกับพระอาจารย์อ่าพระอาจารย์ก็บอกว่าอ่าไม่ได้ว่าให้มาไอ้ไอ้ที่ที่ตรงนี้นะถ้าจะอยากร่วมบุญถ้าอยากร่วมบุญอ่า
เพิ่นได้บ่อยอ๋อ ครับ
นี่ก็ก็เชิญนะนะแต่มาทุกครั้ง
อืม
น้องคนเนี้ยเขาได้หลายรอบแล้ว
ได้หลายรอบอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่จะเข้าไปดู
ได้หลายรอบก็ได้ได้ทิ้งทิ้งหลายแสนนะก็ได้
อ๋อโอ้
ก็แรกทีแรกเขาก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าที่จะอย่าไอ
ทีแรกเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เนาะ
ใช่ใช่ฮะ
แต่พอดีมันถูกมาบ่อยๆก็เลยต้องก็เลยก็เชื่อเนาะ
ใช่ แล้วก็ตามมาจากกรุงเทพนะ
อ๋อขับรถมาเลย
ขับรถมาเลยมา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 ช่วยจัดพิธีไอ้จัดไอ้
เออเพื่อจะมา มา ครับ
อ่าบวงสรวงจัดอะไรเงี้ย
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวงวดนี้จะขอโชคด้วย
<laughs>
<laughs> ครับโอเคถูกน้องเสื้อขาวนะ
เนี่ยเสื้อขาวเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
เป็นอ๋อเขาก็เดินมาจากกรุงเทพเลย
เนี่ยที่เดิน มาจากกรุงเทพเลย ถ้ารู้ว่าพระอาจารย์จะเทนี่เขาเขามาร่วมเลย
อ๋อ ตรงนี้ก็ทาสีใหม่หรือว่าเพิ่งทำครับนี่
อันนี้ผมผมก็เพิ่งมาเหมือนกันนะอันนี้ผมก็ผมมาจากร้อยเอ็ดเหมือนกัน
อันนี้ อ๋อ อ๋อมาจากร้อยเอ็ด
อ่าที่ท่านที่ท่านไปเท ที่ท่านไปเทเทปลาอ่าที่ร้อยเอ็ดอ่ะ
อ๋อ
ครับผมแล้วก็นั่นแหละที่ตั้งแต่นั้นห้างวดรวดเลย
อืม
ยาวมาเลยเพราะท่านเพราะข้างบนอ่ะท่านเอา
ครับ
เอาพระศิวลีไปไว้ตรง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 หน้า
ตรงยอด อ๋อตรง
ที่เสาข้างหน้าข้างในอ่ะ
อ๋อครับ
อ่าแล้วใส่เป็นพระศิวลี ไปใส่พระศิวลีแล้วทีนี้ท่านบอกว่า
อืม
ถ้าใคร อยาก อยากอันนี้ถ้ามีจิตใจเอ่อ ก็อธิษฐานเอา
อ๋อครับ
อธิษฐานเอา เอ่อคนที่บ้านทีแรกเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อนะเพราะเพราะที่บ้านมันจะมีวัดใหญ่เนาะวัดวัดที่เป็น
ครับ อืม
ทางทางจังหวัดอะไรนะ
ครับ
พอพอได้ติดติดก็มา
เอ
<laughs> อันนี้พอก็ตามมาเหมือนกัน
อ ตามมาดูตามมาดูเผื่อได้โชค
<laughs> ตามมาดู
<laughs> เผื่อได้โชคกับพระอาจารย์นะครับ
กับพระอาจารย์
ครับครับ
เล็กผู้น้อยถ่ายสามรอบอะไม่ติดอาจารย์ว่าอาเที่ยวนี้ให้ติดแล้ว
อ่า อ๋อ เออ
อาจารย์ว่าอาติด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 
อืม
ก็
ถ่ายก็ติดเลย
ติดเลย
<laughs> ก็เหลือเชื่อนะ เหลือเชื่อครับ
ผมอ่ะ
ครับ
อ่าจะเป็น จะเป็นพิธีใหญ่เราทำพิธีใหญ่แล้วก็จะเป็นอันนี้เนาะ
อืม
แต่ท่านว่าอยากไปเทแบบว่าวัดวัดน้อยอ่ะ คน
อืม
ยังไม่มีพระ
ครับ
ยังไม่มีพระท่านก็อยากไปเทให้
อืม
อยากไปเทพอดี อ่า หลานหลานเขาก็เลย
ร่วมเงินร่วมอะไรกันร่วมบริจาคเนาะ
อ่าเป็นอ่าร่วมเป็นเป็นเป็น อ่า
ครับ
เป็นเจ้าภาพองค์องค์พระซื้ออิฐซื้อปูน
เจ้าภาพ อ๋อ
ก็เลย
จงทำเถิดบุญทานการที่ชอบ มันประกอบภาวนาหากุศล อบรมจิตให้ผ่องใสไร้กังวลในบาปพระสงฆ์หมู่ใหญ่ มีพระสงฆ์มากมากมาย คุณแม่เกือบคุณแม่เทียนคุณแม่เพียร คุณแม่ห้วย ใส่บาตรไม่เคยขาดทุกวันเลยจำวัน ก็คือใส่บาตรหน้าบ้าน ที่ไหนมีวัด ก็มีพระสงฆ์จำพรรษา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ที่เริ่ม รอพระเก้าโมงกว่าคุณปู่ พอทานข้าวเอาเลย จ้ะ พอพระฉันโยม
อีกทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกตนวันนี้ ถึงข่าวแล้วถึงสมัยแล้วข้าพุทธเจ้าขอน้อมอาราธนาพระองค์ท่านทั้งหลาย ดังที่กล่าวมาแล้วนี้นั้นจงเสด็จยาตรามา รวมกันเป็นสัพพะกำลังอันยิ่งใหญ่ไพศาล ขอ จง ลงมาดลบันดาลให้ข้าพุทธเจ้า ทั้งหลายนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งแปดทิศสิบทิศของให้มีฤทธิ์เดชเดชานุภาพมันยิ่งใหญ่ไพศาลหลาย พร้อมทั้งนางทั้งแปดตนอยู่ตำบลทั้งแปดทิศ นางสนีภูมิฤทธิ์อยู่ทิศบุรพานางโลกภูมิคุณอยู่ ทิศอาคเนนางแม่พระธรณีผู้เล็งเห็นอยู่ทิศทักษิณบริตังมนันโต เค ธรรมโคต ตาม บทบาท ทางคำอ่านคำแปล และคาถา ขออัญเชิญเทพพยุดาเจ้าทั่วเท วา เชิญเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นวิมานบน ทั้งสิบหกห้อง ช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จมา ทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญ การมงคล ตามยุคคนแบบโบราณ มีนานมา ทางโลกภพ นามภพจมลำนาว ตามยอดเขาท้องทะเล และเวลา ทางเกาะแก่งน้อยใหญ่ตายพระสุธา ทางพ่อปู่นาคา ทั้งแม่ยานาคี และฤาษีผู้ม มี ชัน ข้าวนั้นเทพยุดาเจ้า เมื่อได้ยินข้าวอัญเชิญ ก็ เสด็จจากเข้าเฮือน เนินภูผางา เพื่อเสด็จลงมาประทับที่ เนื่องจากการ
ให้สำเร็จโดยฉับพลันทั่วหน้ากันเถิน ให้สมปรารถนาทันใจทั่วหน้ากันเถิน ตังตังเยอะเยอะ ดังดัง ดังดัง สิวิไล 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 เอายกบุญให้หมดเลยได้โยมเด้อสมปรารถนาทันใจทุกประการ
สาธุสาธุสาธุ อ่า สาธุสาธุ
เดี๋ยวเราจะได้ไปดูนะครับธูปเสี่ยงทายนะครับที่จุดไว้นะครับคุณผู้ชมนะครับ
บุญใดที่ข้าพเจ้าทำมาเป็นต้นทำก่อนเป็นต้นที่สิบและจะมีมาในอนาคต
เขาบอกว่าธูปเสี่ยงทายเนี้ยจุด ทีไรออกทุกทีนะครับ
ยันโต
ขอยกบุญนี้ให้ญาติโยมทั้งหมดทั้งมวล
โพธิยาโมเลสังกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัน
ผู้มีคุณทุกท่านอธิษฐานตาม ให้สำเร็จสมปรารถนาทันใจทั้งหมดทั้งมวล
มังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิปคะเล อาคาปโตปโมทปิสุนาคตังสุมังคลังสุปังพาตังสุหติตังสุขโน ตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมัง ทินังปทาคินังมโนกัมมังปเนติเตปทาคินาปทาคินา ตะวันนลปันตันเตปติยาโมเลสากยานังตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเส
ธูปได้ตัวไหนธูป ดูแล้วบ่ เหรอ
คะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังคาตังสุมัง สุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังวาจากัมมังปะทาคินังปะทา มโนกัมมังปณิติเตปะทาคินาปะทาคินานิกันตวานลพันแต่ปะทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปรา
เข้ามาเข้ามาใครจะเอาน้ำมนต์เข้ามา ไม่มีแรงเลย
ปัลลังเกสิเสปทวิปกคะเรอภิเสเกสัพพพุทธ อาคัมปัตโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขันโน ตจะสุเยนตังพระมจาริสุปทาคินังกายสุโหติตังสุขันโน
ไว้ให้เด็กหน่อย
ทางพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิ
ถอยออกถอยออก ถอยออกตั้งแถวเลย
ปทาคินาปทาคินานิกันตวานลพัน
ไปอันนั้นอยู่บ่ ไปเอ่อ
ปทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโย
หลักกิโลไหม อ๋อจะหล่อใช่ไหม อ๋อ
ชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิปก อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตปโมทติสุนาคตังสุมัง สุปังปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยนตังพรหม ปทาคินังกายกรรมปทาคินานิกตวานลพัน
อาโยมตั้งตั้งแถวสองแถว
ปทาคิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง
ตั้งแถวสองแถว เอาคุณโยมตั้งแถวด้วยตั้งแถว
โหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก
อาโยมตั้งแถวทางนี้สองแถว
สิเสปทวิโปคะเรอภิเส
ทางนี้สองแถว
พระพุทธานังอาคัมปัตโตปโมทติสุนาคตาริสุปทาคินังกายกัมมัง กัมมัง ทินังปทาคินังมโนกัมมังปณิเทเตปทาคินาปทาคินานิกะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโม ทัติสุนา หัตตังสุมังคลังสุปังปาตังสุโหติตังสุข
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ